Weekend นี้นะคะติดตาม True Insider กันดีกว่ากับการสัมภาษณ์แบบเจาะลึกคุณเดวิดอัศวนนท์
นักแสดงคู่ของคุณในอนาคต
ถูกเนี่ยเดี๋ยวต้องเล่นด้วยกันประกบติดกันเลย
กับละคร เรื่อง
ชาติพยัคฆ์ต้องมี love scene ด้วยอ่ะ
เหรอแล้วเขาจะไหวเหรอ
ไปถามเขาดีกว่าค่ะ
love scene เนี่ยเหรอ
จริง เกาะติดประเด็นร้อนเจาะลึกและขยายทุกเรื่องฮอตให้ได้ทราบนะคะในรายการ True Insider Weekend ค่ะ วันนี้ขอมาแลกเปลี่ยนความคิดกับนักแสดงชายเจ้าบทบาทที่ได้รับรางวัลนักแสดงนำยอดเยี่ยมจากหลายเวทีชั้นนำเดวิดอัศวนนท์
เออ อืม
เราก็รู้ตัวก็เลยอ่ะช่วงนั้นแต่คือไม่ได้คิดอะไรมากเราแค่มี True Insider เอ่อ ผมชอบที่จะ พูดคุยนะชอบที่จะพูดคุยแล้วก็ชอบที่จะเอ่อ แบ่งปันประสบการณ์แล้วก็แบ่งปันความรู้สึกอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นรู้สึกดีมากแล้วก็ไม่ได้เอ่อไม่ได้เจอพุฒกับแอนจี้นานมากแล้ว ก็เลยโอเค รู้สึก happy ที่มา connect กันใหม่ แล้วก็มาคุยกันไม่ค่อยเก่งมาก
นะครับเรื่องราวของผู้ชายคนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับอาจจะมีคำถามว่า
คือยอมรับเลยว่า
love scene กับหญิงไรวินเนี่ย
เฮ้ย
จะต้องเตรียมตัวขนาดไหน
เฮ้ย
นะฮะติดตามได้นะครับผมหกโมงสี่สิบถึงทุ่มสิบนาทีทางช่อง True Inside